สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูดาวในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองเช่นเคยค่ะ วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน ครูดาวก็มีปริศนาภาพมาให้นักเรียนได้ทายกันก่อนนะคะ งั้นเราไปทายกันเลยดีกว่าค่ะ
ช้าง กางเกง ร้องเพลง นั่ง ผึ้ง กล้อง
เด็กๆก็ได้ทายปริศนาภาพไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนได้สังเกตคำแล้วใช่ไหมคะว่ามีอะไรเหมือนกัน เก่งมากเลยค่ะ คำเหล่านั้น มีงองูเป็นตัวสะกดเหมือนกันนั่นเองใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้ครูดาวจะมาสอนเรื่องการแต่งประโยคมาตรากงนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องมาตรากงไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูดาวก็จะมาสอนเรื่องการแต่งประโยคมาตรากงให้นักเรียนได้รู้จักกัน งั้นเราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ
มาตรากง คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด ประโยค คือข้อความที่มีความหมายชัดเจน และบอกได้ว่า ใคร ทำอะไร ทำแก่ใคร เช่น พ่อปลูกต้นไม้ น้องกินข้าว การแต่งประโยคจะประกอบด้วย ประธาน บวก กริยา หรืออาจมีกรรมมารองรับ ตัวอย่างประโยคที่มีมาตรากง เหลือง ฉันระบายสีเหลือง ล้าง แม่ล้างจาน กล่อง ฉันมีกล่องตุ๊กตา ผึ้ง ผึ้งกำลังบิน ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อใดมีตัวสะกดมาตรากง กอไก่ บ้านเรือน ขอไข่ รังผึ้ง คอควาย เงาะป่า ข้อที่สอง ข้อใดไม่มีตัวสะกดมาตรากง กอไก่ งานบ้าน ขอไข่ อึ่งอ่าง คอควาย ร้องเพลง ข้อสาม ข้อใดมีตัวสะกดมาตรากงมากที่สุด กอไก่ พ่อกำลังขับรถ ขอไข่ แม่ล้างจานในครัว คอควาย ฉันกำลังแกะกล่องกล้อง ข้อที่สี่ ข้อใดมีตัวสะกดมาตรากงน้อยที่สุด กอไก่ น้องตีกลอง ขอไข่ ช้างเดินในป่า
คอควาย พ่อสวมกางเกง
ข้อที่ห้า ข้อใดมีตัวสะกดมาตรากง กอไก่ พ่อไปทำงาน ขอไข่ ย่าไปซื้อเงาะ คอควาย ปู่ไปเก็บแตงกวา มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อใดมีตัวสะกดมาตรากง คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ รังผึ้งค่ะ ข้อที่สองนะคะ ข้อใดไม่มีตัวสะกดมาตรากง คำตอบที่ถูกต้องก็คือ กอไก่ งานบ้านค่ะ เป็นตัวสะกดในอยู่ในมาตรากลนะคะ ข้อที่สาม ข้อใดมีตัวสะกดมาตรากงมากที่สุด คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คอควาย มีคำว่า ลัง กล่อง และกล้องค่ะ ข้อที่สี่ ข้อใดมีตัวสะกดมาตรากงน้อยที่สุด คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ค่ะ ช้างเดินในป่า มีคำว่าช้างคำเดียวนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อใดมีตัวสะกดมาตรากง คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คอควาย ปู่ไปเก็บแตงกวาค่ะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้การแต่งประโยคมาตรากงแล้วนะคะ นักเรียนสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมจากใบความรู้ที่ครูดาวแนบมาให้ และอย่าลืมเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำใบกิจกรรมมาส่งครูดาวด้วยนะคะ สำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมได้ นักเรียนเขียนลงบนกระดาษ เอ สี่ หรือสมุดแบบฝึกหัด และอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่เหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูดาวต้องลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย